นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรคนมีโชคเกอุผ้าเฮงโอ้จำได้เลยเว้ยบัด
จำได้แล้วเหรอครับอาจารย์
จำได้แล้วมาดูโพด
เอ้า มาดูยังไงสิได้
ครับบ่มาแม่นนี่บ่มาแม่นเปลี่ยนหลายจังนี่
คลิป
นะ
เปลี่ยนหลายอันนั้นนี่อันเกอุผ้าเฮงเกอุผ้าโซหยังแหน่
บ่มีพาโชคหรอกค่ะอาจารย์
มันหลาย
มีแต่รวยบ่เลิกหั่นล่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยบ่ครับ
อืม
รวยไม่เลิก
อืมนั่นแหละ
รวยไม่เลิกแล้วก็เจ๊อุ๊พาเฮง
เอานี่ที่เจ้าให้ก่อนจะบอกเจ้าคนมีคนมีโชคสาขาสองว่าซั่น
โอ้โหให้เอาตั้งหมู่แหน่
อ่าฮ่า ครับ
ทมิตรว่าสิตั้งมีรวยมีหยังนี่ล่ะ
เจ้าซื้อเข้าไปตั้ง
โอ้ย
เฮาก็แม่นตัว
มันสิเว้าแทนโตเป็นจั่งใดได้บ่อาจารย์
เอาเอาแต่ซื้อซื้อเนาะแต่ว่าเฮาเฮาก็บ่เฮาก็บ่ธรรมดาเนาะ
ไข่อิหยังไข่พารวยซั่นบ่ มันสิให้ว่าจั่งใด โอ้ยอย่าเว้าให้เป็นขี้กากขึ้นนะอาจารย์
เอาเอาเอาไข่เอาไข่ฟ้ามาเลย
อืม
อืมเอาไข่พารวยว่าซั่น
<laughs>
โอ้ยอาจารย์ครับเมื่อวานเสียดายฮานอยหลายโอ้ยว่าสินำหาแปดฮานอยปกติ
อย่าไปเสียดายมันผ่านมาแล้ว
สองมือแล้วข้าจะไปตัดหญ้าตัดหญ้าขึ้นมามาเบิ่งเวลาเลยเวลา
อืม อืม
โอ้ย
ก่อนสิเฮ็ดหยังเขาไปเขาเขาเฮ็ดก่อนแล้วจังนั้นอย่ามาเสียดายมันโพดมันบ่ดี
แม่นบ่ครับ
อืมนี่ล่ะเฮ็ดแล้วโอ้ใครซื้อเนาะไอ้แท้เฮ็ดไปแล้วโอ้เสียดายเด้บัดนี้นั่นน่ะ
เจ้า ครับแต่ว่ามื้อนี้
อันคำนี้อย่าจมไม่จมได้ยิน
<laughs> เจ้าให้อาจารย์ได้ยินเนี่ยอาจารย์สมน้ำหน้าตืม
กันว่าโอ้ยเฮ็ดปั๊บซื้อก็น่าจังซี่เอาโลดจังซั่นน่ะมันไปนั่นถึงบ่ถึงแล้วแต่มันจังซี่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าโอ้เสียดายจังนั้นจังนั้นนี่บ่อยากได้ยินคำนี้
ครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นครับพระอาจารย์มื้อนี้มี เอฟ ซี เพิ่นฝากเป็นสะพานบุญให้
อืม
คุณทิพวรรณนะครับเพิ่นเมื่อกี้เมื่อวานนี้ว่าเอ้าบ่ทันแล้วตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นก็เลย
บ่แล้ว ยังขาดอีกอยู่เด้อ
ครับ
ขาดสีทองกระป๋องนึงนั่น
สีทองในกระป๋อง
อืมแล้วเทิง
ครับสีทอง
ก็สิบ่เกินอีกประมาณสักห้าหกมื้อแล้วก็สิแล้วหมดน่ะ
ครับห้าวันหกวัน
อืม
แล้วหมดเรียบร้อยม้างนางลานลงมาเสร็จ
นั่งล่างลงมาเลย
เตรียมจะฉลองก่อนเข้าพรรษา
เตรียมสิ เอ่อเตรียมบัดนี้สิเตรียมมื้อจะเบิ่งมื้อก่อน
ครับอันอันที่จะจัดงานเนี่ยนี่สิมีฉลองประตูโขงสิอันเดียวบ่ครับ
ลองประตูโค้งก็จะลองคนมีโชคแน่ไปนั่นน่ะสิเปิดดวงอันสิเปิดนั่นให้พวกมันนั่นปึกซะว่าซั่นดอก
เปิดดวงให้คนมีโชค
อืม
โอ้ยสาธุ
ก็สิจัดก็สิมีก็สิบวงสรวงแล้วก็ก็สิเฮ็ดอันพุทธาภิเษกจักหน่อยหั่นล่ะบ่เฮ็ดใหญ่ดอก
ครับเฮ็ดพ่อพ่อเป็นพิธี
เออมันเป็นพิธีเพราะว่าอันกับประตูโค้งพระอาจารย์เฮ็ดมาแล้วนี่ตั้งใจว่าสิฉลองตะโดนเลยดิ
ครับ
แต่มันไปติดโควิดช่วงนั้น
ครับ
นั่นน่ะจนสีลบ
เอ้า
ขออนุญาต บาดนี้สิฉลองกับโควิดมาอีกแล้วเด้อค่ะ
อ๋อ
มากก็บ่มีหยังดอกเดี๋ยวนี้
บ่บ่เป็นหยังครับมาช่วงนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้บ่ได้ห้ามอิหยังแล้วหั้นนะ
อืม อืม
ตอนนี้คือผู้ใดสิติดก็ติดโลดจั่งซี้นะ
เดี๋ยวนี้มันเป็น
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้ตัว
<laughs>
มันอันนี้ตัวมันย้อนตัวพวกฉีดยาเห็นบ่ที่เป็นผลผลผลกระทบหลาย
โอ้คนที่ฉีดวัคซีนแฮ่งฉีดหลายเข็มแฮ่งกระทบหนักเด้อครับ
ก็นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ล้น
อืมมันอันนั้น
ล้นโรงบาลตอนนี้
ครับ
อันพระอาจารย์ก็ว่าจะบ่ฉีดที่แรกบัดนี้ปีปีเป็นโควิดเด้อพระอาจารย์พระอาจารย์ประจำพรรษาอยู่วัดอื่นคันบ่ฉีดเขาก็จะจมแล้วผู้นำเขาน่ะนั่นบอกผู้นำหมู่บ้านเขาน่ะ
ครับ
ก็ต้องได้ฉีดให้เขาฉีดสองเข็มหรือว่าเข็มที่สามเศร้าเด้อว่าซั่นดอก
มันนี่ล่ะมันยากนำผู้นำนี่ล่ะบังคับให้ฉีดโรงงานก็บังคับฉีดโรงเรียนก็บังคับฉีด
อืมนั่นแหละ
เด็กน้อย
ครับเด็กน้อย
มันก็ดีอย่างมันมันเขาก็เฮ็ดตามมันของเขาน่ะล่ะผู้ผู้นำก็ได้แต่ว่าบาดนี้มันบ่เป็นบ่แม่นมันเป็นการบังคับเกินจังซี่นะจังซี่นะ
ครับ ครับ
มาหามาหาอาจารย์สามเที่ยพุ่นดิ
มาบอกให้อาจารย์ฉีด
อืมอืมเพราะว่าสิบ่สิบัดนี้มันไปอยู่ไปอยู่เขา
ครับ
ก็เลยได้เอ้าสิก็สิตัวว่าซั่นดอก
ฉีดก็ฉีดครับ
พอดีเขาขึ้นมาอยู่หม้องเก่าอยู่บ้านผู้นำก็มาบอกไปฉีดเข็มที่สามบ่อย่ามาเว้าดูว่าซั่นว่าซั่น
<laughs> บังคับแต่การฉีดยาอยู่นี่ติ
เออมันมันก็แม่นอยู่เขาเป็นห่วงเขาก็เขาก็ดีน่ะผู้นำเขาก็นั่นล่ะ
เอ้า ครับ
เอาเอาไปไหนมามีธุระไปคือกันเด้มื้อนี้
ครับกะคุณทิพวรรณนะครับเพิ่นก็ฝากปัจจัยมาพันหนึ่ง
อืม
นะครับมื้อวานนี้ก็คุณเปียนันท์ห้าร้อยผมก็ถวายพระอาจารย์ไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาถวายของคุณทิพวรรณนะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับผมคุณทิพวรรณก็ได้
อืม อืมสาธุสาธุนั่นล่ะมันก็เห็นผลเร็วๆนี่ล่ะ
ครับวันที่สิบหกเนี่ยเนาะครับอาจารย์เนาะ
อ่า
<laughs> เอามานี่
เพราะว่าบ่เกินห้ามื้อหกมื้อนี่สิแล้วแต่ว่ามันยังมันยังขาดอยู่แต่บ่หลายหรอกนั่นนะ
ครับ นิดเดียว
นิดเดียวอีหลี
<laughs> กะผ่านมื้อนี้ไปกะโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวมื้อแรกนี่ล่ะเดี๋ยวผมสิ
อืมเอา
เอาเต็มๆบาดนี้คือว่าปู่มา
อืมคือเด้ เออปู่ใหม่กูลืมบอกให้มึงลืมบ่นั่นให้
นะอันนี้อันนี้เขาเรื่องแล้วครับอาจารย์ฝันเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆนะครับยังคำเบิ่งนี่ยังวืดๆอยู่
ยังอุ่นๆอยู่บ่
ยังอุ่นๆอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามนะ
ครับ
คือต่องวดได้มีมาแล้วบ่เทื่อหนึ่ง
เอาตองวดกับปู่ออกมาเขียนให้นั่นเด้ห้าเก้าศูนย์กับแปดห้านั่นเด้
โอ้
คือปู่มาแบบบ่ให้ปริศนาเพราะว่าพากันตีบ่ถูกโพดว่าซั่น
มีแต่คนปองๆติปู่ว่า
มีแต่คนปองๆมีแต่คนเก่งๆอะนะคนมีโชคก็แฮงคักครับ <laughs> ปู่ให้มาปานใดก็ยังเอาบ่ได้นะครับปู่ก็เลยมาเขียนให้เต็มๆเลยห้าเก้าศูนย์กับแปดห้าบัดนี้เมื่อคืนปู่มาย้ำมาเน้นบ่ครับจังไดครับอาจารย์
อืมปู่มาเพิ่นบ่ให้เพิ่นว่ากูให้มึงแล้วเด้อบัดนี้พอแล้วส่ำนี้ล่ะคือว่าเพิ่นให้แล้วแล้วนี่บ่มีหยังสิเปลี่ยนอีกแล้วจังซี่นะ
พ่อสำนี่
อืม
ตกใจหมดว่าแม่นปู่สิบ่มาให้อีกว่าสิให้งวดนี้งวดเดียวพอแล้ว
บอกว่าว่านี่เพิ่นเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นสิเนี่ยนะนะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นคือให้ปู่คือให้ไว้สามตัวสองตัวนี่ครับอาจารย์
เออก็นั่นน่ะแต่ว่าเพิ่นมาเมื่อคืนกูลืมให้มึงอีกลืมอันนึงว่าซั่น
เริ่มอันนึง
อืมบัดนี้เพิ่นก็ก็ได้ได้กระดาษมาให้
ครับ
กระดาษมาให้นี่เพิ่นนี่แหละเดี๋ยวของอันนี้พระอาจารย์ตามเขียนเขียนตามที่เพิ่นเขียนนั่นเนาะนี่นะ
เขียนตามที่ปู่เขียนให้เบิ่ง
เออเพิ่น
เอาก็ตัวเก่าเลยตัวครับอาจารย์
นั่นน่ะก็นั่นน่ะตัวเก่าก็สิให้เบิ่งก่อน
ครับ
เพิ่นเขียนมาจังซี่พระอาจารย์สิให้เบิ่งมันเป็นจังซี่
อืม
อืมมันเป็นจังซี่ล่ะ
พระอาจารย์อย่าอย่าเอาลงมานะครับขึ้นจังน้อยนะครับแม่น
อืม
เอาตัวเก่าห้าเก้าศูนย์แปดห้า
อืม อืมมันมีหยังแปลกบ่นี่
แปด
นั่นน่ะ
มาขีดแบ่งเครื่องเลขศูนย์
อืม
ถ้าแบ่งเครื่องเลขศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเลขหาทันทีนี่ครับ
บ่ฮู้ก็ยังว่าอันแต่เพิ่นมาเฮ็ดจังซั่น
เนี่ยแบ่งเครื่องยังไหนคือมีหัวขมอออกมาหน่อยๆบาดนี้ครับอาจารย์
ก็สิไปฮู้จักก็ยังว่ามันมีจังซี่เพิ่นเขียนแล้วก็เขียนมาจังซี่แหละใบที่สองที่เพิ่นมาให้
แดงยังคือยังชื่อเลยบ่ครับ
อืม
อ่าโธ่
นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นนั่นนี่แล้วนะงวดนี้งวดนี้นะ
ครับ
เที่ยวให้มึงแล้วแต่ว่าเพิ่นให้ท่านบ่ครบตั้งแต่ท่านได้ครบแล้วเพิ่นได้มาอีกนะเพิ่นมาบอก
อืม พ่อสำนีบาดนี้ผู้ว่า
อืมอืม
ให้แล้ว
อืมก่อนสิไปโอ้เทคนิคหลายเด้งวดนี้มากงวดนี้ก่อนสิไปยกนิ้วขึ้นไปยังยังชี้อีกอยู่นี่
ยกนิ้วหนึ่งให้เบิ่ง
อืมอืมแล้วก็ไปโลดนี่ก็แปลกอยู่
เฮ็ดจั่งซี้บ่รึเฮ็ดจั่งซี้
บ่ยกขึ้นจังซี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งซี้
โอ้เพิ่นสิหมายถึงอันนี้ล่ะครับนี่นี่นี่บ่แม่นแบ่งเครื่องแต่ว่าสิเป็นเลขหนึ่งล่ะผมคิดว่าเพราะว่ามันคือเลขหนึ่ง
อืมนั่นแหละตามนั่นแหละเพราะว่า
อาจารย์ครับตัวงวดที่ผ่านมาเลยเด้อครับผมถ้าเก้าหนึ่งนี่
เลือกแล้ว
แต่ว่าปู่บ่มีของมาฝากแม่นบ่ครับ
อืม
ปู่ว่ากุ้งว่าไข่ว่าหยังจังซี่ก็บ่มีเลย
บ่ให้หยังเลยงวดนี้
อ๋อแต่ว่าชูแต่นิ้วให้เบิ่งนิ้วหนึ่ง
อืม
ชี้นิ้วหนึ่งบับๆๆๆไว้ก่อนสิไป
อืม
อืม
มันส่ำนี้ล่ะ
เอาเด้อครับบาดนี้ลองพิจารณาซอยกัน แต่ว่าถ้าเบิ่งดีๆแล้วคิดว่า ถ้าศูนย์ไม่มาน่าจะเป็นหนึ่งประมาณนั้นนี่คือความคิดของคนมีโชคนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวส่วนพระอาจารย์บ่แสดงความคิดเห็นหยัง
อืม
นะครับ
ตามเพิ่นเว้า โอ้เขียนให้แล้วก็ว่าเรื่องหายบ่แล้วเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็เปิดไปมาอีก
ครับ ครับ
บาดนี้ไปเพิ่นยกให้ยกนิ้วให้แล้วไปแล้วบ่เห็นแล้วบัดนี้ได้ยินแต่เสียงบัดนี้
ครับ
ได้ยินแต่เสียงว่าจั่งใด
ปู่สิมา
ฮะ
ก่อนมื้อหนึ่งว่าซั่น
กูสิมาก่อนมื้อหนึ่ง
ก่อนเลขออกมื้อหนึ่งสงสัย
สงสัย
มันสงสัยแม่นอีหลีนะเพราะมาออกเพราะว่ามื้อนั้นวันพระพอดีวันเลขออกบ่มื้อก่อนก่อนมื้อเลขออกวันพระพอดี
อืม กูสิมาก่อนมื้อหนึ่ง หนึ่งหาครับอาจารย์
บ่ฮู้ก็ยังว่า
ก่อนวันที่สิบหกก็คือวันที่สิบห้าครับ
เพราะว่าเป็นวันพระกูสิกูสิมาก่อนมื้อหนึ่งเพิ่นว่าส่ำนี้ล่ะแต่ว่ามันแปลกๆว่ามันจะยกพวกนี้มันจะเขียนนี่มันจะนี่มือนี่มือนั่นมันขึ้นเกี่ยวแต่นี่อย่างเดียวนี่
อ้าว บาทนี้เก้านี่เตะออกไปแล้ว บาทนี้เอามาไว้ทั้งหน้าซะ เก้าห้าหนึ่ง อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเด้อ กูสิมาก่อนมือหนึ่ง ถ้าก่อนวันที่สิบหกนี่ต้องเป็นวันที่สิบห้า ห้าหนึ่ง เออว่าเจลคิดว่าอย่างไรครับ คิดคือกันบ่
บ่
แน่เรื่องบ่คิดหยัง
ก็คิดอยู่ แต่ว่าหั้นบ่แม่นว่าสิบห้า
เอาสิบเก้าบ่ครับ
ก็ปู่เพิ่นอยู่หน้านี่ ก็มาก่อนหนึ่งก็สิบ่แม่นเก้าหนึ่งติ
อืม
คิดคนละอย่างกัน
ครับ
คิดตัวเพิ่นเฮ็ดไว้ กูสิมาก่อนมื้อหนึ่ง กูก็เก้าก่อนก็เก้า ปู่ก็เก้า มาเขียนหยังไว้ให้
เก้าหนึ่งแล้วเพิ่นเขียนไว้ครับ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เอ้า อยู่ซ้ำนี่ล่ะบ่ไปไสดอกเบิ่งแล้วบาดนี้
อ๋อบ่
ครับ
เพราะว่าบ่มีบ่นั่นเด้กูสิมาก่อนมื้อหนึ่งแสดงว่าเราบ่บ่อยู่แล้ว
ครับ
ปู่ผ้าขาวบ่มาบ่คะ
บาดนี้
บ่
รอปู่บักขาวที่บาดนี้ปู่บักขาวนี่บ่ฮู้ว่าไปลาวหรือบ่ไปนะครับ
เอาเอามาให้สองงวดนี่แล้ว
ครับ เอาเอาเก้าสองเก้าหนึ่งมาตะลาวนะครับ ออกสองหนึ่งจากนั้นก็มาออกเก้าเก้าเมื่อวานนี้ รอบหน้าสิออกสองเก้าบ่
มันเหลือเนาะมันเหลือบ่
<laughs> หรือสิออกหรือ ครับเหลือเนี่ยหรือสิออกหรือสิออก
เหลือ เหลือเก้าหนึ่งกับ
เก้าหนึ่ง
เหลือเก้าหนึ่งเก้าสอง
เหลือเก้าหนึ่งกับเก้าสองครับ
ของปูมาจากลาว
ลาวมาจากลาวนะครับ
อันนั้นของปูอยู่นี่มีซ้ำนี่แหละ
ครับเอา
บ่เปลี่ยนหรอก
นี่นะครับล่าสุดวันนี้นะครับวันที่
ห้า
วันที่ห้าเนาะวันนี้คือวันที่ห้านะครับปูมาเมื่อคืนลืมให้นะครับก็เลยเขียนมาให้อีกแต่ว่าเป็นเลขตัวเก่าแต่บังเอิญว่ามีเลขหนึ่งอยู่ในเลขศูนย์ครับแล้วเอาก้อนสิไปปูก็ยังยกมือขึ้นหนึ่งนิ้วชูหนึ่งนิ้วนะครับแต่ว่าบ่ได้ชูนิ้วกลางนะครับชูนิ้วชี้ครับผม <laughs> แม่นบ่ครับอาจารย์
แม่น
ปูชูนิ้วชี้หนึ่งนิ้วนะครับหลังจากนั้นปูหายไปเสร็จมีแต่เสียงลอยมากูสิมาก่อนมือหนึ่ง
ให้พระอาจารย์ตีเนาะมันบ่ตีง่ายนี่บ่ตีง่ายเด้
ครับ
คือว่าห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าศูนย์นั่นเองสำคัญนี่
ครับกับพี่เท่านั้นแล้วครับอาจารย์
มันบ่ว่ากันสิเอาศูนย์ออกมันจะเสียดายสิสิใส่จังซั่นน่ะ
ครับ
นี่ก็สำนั้นน่ะอันสมมุติจะไปตีไกลกว่านั้นจะไปตีนั่นน่ะมีซ้ำนี่
ครับ
ซื้อห้าเก้าศูนย์กับห้าเก้าหนึ่งจบ
ครับผม
บัดนี้ผู้ใดอยากไปสลับกลับกันก็จังแล้วแต่บัดนี้
ครับ
นั่นน่ะแต่ว่าเพิ่นยกดูมาอยู่คิดว่าเดี๋ยวนี้สิมาตัวนี้แหละ
หนึ่ง
เด่นโลดเลยคือว่ายกคือว่าเรียนรู้จังซี่
ปูยกมือหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ชูอยู่หั่น
อืมเอานี่มาให้เอานี่มาให้มาขีดทับนะแล้วก็ยกนี่อีก
ครับ
แล้วกูสิมาก่อน
มือหนึ่ง
มื้อหนึ่งเดี๋ยวนี้พระอาจารย์ฟันธงหมดเลยฟันธงซื่อบ่แม่นอันนั้นดอก
ครับ
เดี๋ยวนี้คือว่าปู่มาให้หนึ่งหนึ่งว่าหนึ่งว่ามันชั่วแล้วสิมา
คิดว่าหนึ่ง
คิดเรื่องในความคิด
มันต้องมาแล้วครับเพองวดหนึ่งมาสามตัวคนนี้ครับหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดงวดนี้ต้องเหลือหนึ่ง
อืม
นะครับเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเท่านี้แหละขั้นสิติดหนึ่ง
เท่านั้นแหละ
ครับ
เพราะตัวตัวล่างจะไปแตะแล้วพออยู่แล้ว
ครับ
จริงๆแล้ว
เบิ่งแต่ว่าปูสิเอากุ้งมาให้บ่นะครับ
มือสุดท้ายก็ยังสิฮู้เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่แล้ว
ครับมือ มือสุดท้ายถ้าปูเอากุ้งมาให้กะแม่นละ
ถ้าปู่มาก่อนเนี่ยแสดงว่าจุมนี้สิอันนั้นแต่ว่าปู่มามื้อแต่เพิ่นเว้าว่าตามที่เพิ่นเว้ากูสิมาก่อนมื้อหนึ่งคือเพิ่นมาวันพระพอดีมื้อนั้น
นะ ครับ
ก่อนมื้อนั้นก็คือวันพระคันเพิ่นมามื้อนั้นน่ะเอาโอ้ยอยู่อิงรถนี่สามนี่ซุมนี้
อยู่นิ่งๆเลยทั้งสามตัวเลย
อืม สลบไปสลบมันโลด
<laughs>
นี่ก็สลบ
คือสิสลบครับว่าซั่น
เอามันดีใจมันซอกนี่
โอ้
<laughs> ซอกจนสลบเลย
โอ้
อืม
มีแต่คนสลบบ่มีไผเบิ่งไผตัวนี้ <laughs>
เออ
นี่ทำนี่ของมันนี่นะ
ครับ
เพราะนั่นเห็นว่าเพิ่นว่าสิเพิ่นเคยบอกงวดก่อนเพิ่นว่าสิให้แม่บ่ให้หลายไงบ่ให้เป็นปริศนาสิบ่ให้นั่น มีค่อยๆๆๆๆๆๆมาอยู่
ครับ
นี่ล่ะตามนี่ล่ะ ลงทุนไปรถบาน
ครับ
หารถ
ลงได้เลย
ลงเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่บานนี้เพิ่นบ่มาอีกแล้วเพิ่นเพิ่น
ครับ ครับ
มื้อนี้วันที่ไหน
ห้า
หาครับ
นู่น พอสิมาอีกก็สิพูดแล้ว
อีกสิบวันเก้าวัน
อืม
เอา ก็ชัดเจนนะครับ ปูเอาหนึ่งมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับบอสแมนศูนย์ก็ต้องเป็นหนึ่งถ้าเบิ่งจาก
อืม
ที่ปูเขียนมานะครับ ปูก็นั่นแหละครับ ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเลือกเอานะครับเนาะ
แล้ว อันนั้นก็จะแล้วก็จะไปตีให้เจ้าของคิดหลาย
ครับ
ตีง่ายๆคือห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าศูนย์จบโลด
ครับ <laughs> ห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าศูนย์จบโลด
อืม บัดนี้ ยายได้ยินว่าโทรมาถามว่าอันมันคิดหยังอันแบ่งครึ่งอีหยังอีกเนี่ยไปว่า
<laughs>
คันคิดอีกลักษณะหนึ่ง เพิ่นอ้อมไว้แล้วเพิ่นบ่ไปแล้วหนึ่ง
อ๋อ
หืม
เพิ่นวงไว้แล้วเพิ่นบ่แต่เราคิดอีกลักษณะหนึ่งนี่นี่
ครับ
อืมนั่น
สิเอาหนึ่งไว้
อืมเอาอยู่ในหันละจังซี่นะ
ครับ เอาโอเคนะครับเนาะ
อืม
อะไรกัน แล้วตัวบัดนี้ก็รบกวนพระอาจารย์สำนีที่ครับบัดนี้ครับ
มันก็มีส่ำนี้นะสิรบกวนแล้วก็ก็เรียกเด้
<laughs> ขอบคุณอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ